สวัสดีค่ะทุกคน จุจากช่อง Lady J in Finland ค่ะ ยังคงเป็นหวัดอยู่แล้วเสียงก็ยังมีแหบอยู่เล็กน้อยค่ะ ทริปเที่ยวสวีเดนที่ผ่านมาเราพักกันที่นี่ค่ะ โรงแรม Clarion Amaranten เป็นโรงแรมระดับ 4 ดาว อยู่ไม่ห่างจาก Central Station มากนัก เดี๋ยวจุจะพาไปดูห้องพัก แล้วก็ breakfast ของโรงแรมค่ะ เผื่อว่าในโอกาสข้างหน้าที่นี่จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับเพื่อนๆค่ะ ห้องพักก็จะมีขนาดกระทัดรัดค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ก็จะตามมาตรฐานของโรงแรมทั่วๆไป แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงเสริมสำหรับเด็ก ด้านหน้าติดประตูทางเข้าก็จะเป็นที่แขวนเสื้อผ้า และนี่ก็ทีวีติดผนัง นี่ก็เป็นของใช้จำเป็นเล็กๆน้อยๆ ก็จะมีเตารีด แล้วก็กาต้มน้ำ แล้วก็จะมีกาแฟให้ แล้วก็มีตู้เย็นเล็กๆ พอได้ใส่เครื่องดื่มเย็นๆค่ะ เขามียิมให้ออกกำลังกายด้วยนะคะ มาดูในส่วนของห้องน้ำ โอ้ ห้องน้ำน่ารักจัง ว้าว ก๊อกทองคำซะด้วย โอ้ย น่ารัก น่ารัก ฝักบัวทองคำ วันนี้อาบน้ำฝักบัวทองคำ เห็นสวยๆ ดูสิ น้ำจะเป็นยังไง มาดูขนมปัง ขนมปังดีมาก มาถึงในส่วนของอาหารเช้า แน่นมาก บอกเลย ขนมปังนี่แบบ เต็มมาก <laughs> มีให้เลือกหลายรูปแบบมาก แล้วก็ใหม่สดอร่อย ฝั่งนี้ก็จะเป็นผลไม้รวมต่างๆ มีอะไรกันผลไม้หลากหลายแอปเปิ้ลแพร อันนี้ก็จะเป็นปลาแซลมอน ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มต่างๆ นม กาแฟ น้ำผลไม้ ต่อมาก็จะเป็นอาหารร้อน อย่างนี้ก็จะเป็นฮอทดอก เห็ด แล้วก็จะเป็นถั่ว เหมือนซุปถั่วค่ะ นี่ก็จะเป็นแฮม น้ำผลไม้เลือกจากหน้าจอแล้วก็กดที่รูปที่หน้าจอได้เลยค่ะ มาต่อด้านนี้ก็จะมีเนย ชีส สลัด แล้วก็จะมีแฮมประเภทต่างๆ เนี่ยค่ะ โอ้ กิน breakfast พีเค ขนมปังน่ากินมาก ขนมปัง ขนมปังอร่อยมากอ่ะ เห็ด <laughs> เน้นเห็ด น่ารักจังเลย <laughs> ด้านความสะดวกสบายต่างๆ ก็ถือว่าดีค่ะ เพราะว่าสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน ก็จะอยู่ใต้ตึกของโรงแรมอะค่ะ และอีกอย่างหนึ่งมีซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆ อยู่ฝั่งตรงข้าม ขาดเหลืออะไรเนี่ยเราสามารถข้ามไปซื้อได้เลยสะดวกค่ะ ในช่วงท้ายนี้ จุ๊ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ